อร่อย
เปียกเบิดบัดน่ะ ไม่กับแป๊บนึง
เอาใหม่ เอาใหม่
จะเอาให้ไหม
น้ำไหลมือมามันคือดำ
มือดำเนาะ
เอา เอาใหม่
พอแล้ว พอ
เอา จ้า จ้ายายก่อน
เอากิน อร่อย กินให้หมดก่อนลูก อร่อยไหม อร่อย กินมันกิน เห็นมันแดงๆ นี่ไง กัดตรงนี้
โอ้ ไปกัดตรงนั้น
ตรงนี้เนี่ย
เปียกมัน เปียกมัน
กัดตรงนี้เนี่ย
อร่อยไหมคะ
โอ้ย ยายได้กินอันแซ่บๆ พี่ดี